สวัสดีครับ วันนี้ทางแอดมินขอนำเสนอภาพทะเลหมอกอันสวยงาม ซึ่งเกิดขึ้นในจังหวัดจันทบุรี เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 ณ วัดคลองแจง หรือวัดเขาแจงเบง ตำบลสะตอน อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี ในการบันทึกภาพครั้งนี้ ผมถือว่าผมโชคดีมาก เนื่องจากได้อยู่ในจังหวะและโอกาสที่ได้เกิดทะเลหมอก ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ ในจุดที่ผมยืนถ่ายนี้เป็นจุดที่ทะเลหมอกมีความหนาแน่น พอดีกับภาพที่ได้ออกมาสู่สายตาของทุกๆท่าน จังหวะและโอกาสเช่นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกๆคน ถึงแม้ผมเองจะเป็นผู้ถ่ายภาพก็ไม่สามารถที่จะมีโอกาสได้ถ่ายอย่างนี้ได้ทุกวันทุกเวลาอย่างที่เราต้องการได้ ผมถือว่าผมโชคดีที่ได้จังหวะและโอกาสที่ดี เข้ามาหาผมได้นำภาพสวยๆมาสู่ทุกๆท่านได้ชมกันอย่างสวยงามและเจริญตา ซึ่งทะเลหมอกดังกล่าว เป็นทะเลหมอกที่ปกคลุมในพุทธสถานได้เหมือนแดนสวรรค์อันเกิดขึ้นไม่ได้ทุกๆที่ อย่างไรก็ตามผมขอขอบคุณความโชคดีในครั้งนี้ที่ผมได้รับมอบจากแดนสวรรค์แห่งนี้ ขอขอบพระคุณ วัดคลองแจง วัดเขาแจงเบงมาณโอกาสนี้ และทำให้ทุกๆท่านได้ชมภาพที่สวยงามที่เกิดขึ้นในธรรมชาติของจังหวัดจันทบุรี ขอขอบพระคุณครับ